อิสานบ้านดงบังครับ เมื่อนี้ก็ได้ สาง ต้นกล้วย ใบกล้วยออกให้โป่งๆจังหน่อย เพราะว่า พอแตกหน่อมาหลายๆหน้าฝนจังซี่ บัดนี้ต้นมะเงาะที่ปลูกไว้นี่บ่สามารถสิแตกยอดแตกใบได้เพราะว่าเขาบ่ได้รับแสงแดด บ่ถูกแสงบ่มีแสงแดดว่าซั่นเถาะ เพราะว่าต้นกล้วยมันแตกหน่อมาหลายแล้วก็ใบก็หลาย เลยบังมิดเลย ต้นใดที่ว่า บังมิดๆก็อาจสิ ได้เอาออก ได้เอาต้นกล้วยออก เพราะว่าสังเกตแล้วว่าถ้าต้นไหนต้นเงาะต้นไหนที่เขาอยู่ บ่มีต้นกล้วยบังหลาย แล้วก็ได้รับแสงแดด เขาก็สิแตกยอดแตก ตาออกมายอดใหม่ออกมาแบบนี้พี่ แตกยอดออกมา แตกยอดแตกหยังออกมา แต่ว่าต้นที่อยู่ ในป่ากล้วยที่ว่าต้นกล้วยมันหนาๆ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝน ต้นกล้วยมันก็แตกหน่อออกมาหลาย แล้วก็บ่ได้ตัดสาง บ่ได้ตัดหน่อเขาออก แล้วก็ใบกล้วยก็หลาย มันบังจังซี่ ก็สิต้นเงาะบักเงาะ ก็สิบ่แตกยอดแตกใบออกมาจังซี่นะเพราะว่าบ่ได้รับแสงแดด ก็เลยสิอยู่ ทรงนี้ ยอดก็บ่เดินบ่แตกจังซี่นะ ก็เลยจำเป็นจะต้อง สางใบกล้วยแล้วก็เอาต้นกล้วยต้นใดที่บ่ให้ผลผลิต แตกหน่อนั่นก็ จะได้เอาออก เพื่อว่า ให้ต้นมะเงาะได้รับแสงแดด เพราะว่ามันทึบเกินไป ต้นกล้วยมันแตกหน่อแล้วก็ แตกใบใหม่ออกมาหลาย เกือบทุกต้นเลยแต่ว่าก็น่าจะติดแล้วล่ะ อยู่ได้แล้ว ช่วงหน้าแล้งก็แตกยอดแตกใบออกมาแน่ ช่วงนี้ต้นกล้วยมันบังมิดจังต้นนี้ก็สิบ่แตกยอดแตกหยังออกมาเลยเพราะว่าต้นกล้วยบัง มิดเลยเนี่ย กล้วยก็2 ปีแล้ว ปีหน้าก็น่าจะเอาออกเบิดละในดงกล้วยเนี่ย เหลือไว้ตั้งแต่ โอ้นใช่ๆ ไป เหลือต้นเงาะไว้ แล้วก็ต้นไหนที่ มัน บ่งามบ่สมบูรณ์ก็น่าจะเอาออกจังคือจังฝั่งนี้ ต้นกล้วยอยู่ฝั่งนี้มันโน้นไปก็ เขาก็สิเป็นโรคสิเป็นเชื้อราจังซี่นะก็จำเป็นจะต้องเอาออกซะ ถึงจงไว้ก็บ่ให้ผลผลิตให้ผลผลิตก็บ่ดีจังซี่นะ น่าจะเอาต้นกล้วยออก นึง ต้นนี้บักเงาะต้นนี้ ก็ เพราะว่าต้นนี้มันสีโปร่งๆจังหน่อยได้รับแสงแดด เขาก็สิแตกยอดออกมาใหม่ออกมาจังซี่นะ แตกยอดใหม่ออกมา ต้นใดที่ต้นกล้วยบังมิดๆเขาก็สิบ่แตกยอดออกมาให้เห็นจังซี่นะ ยอดสิบ่เดินบ่งามมันซั่นเถาะ ก็เลยจำเป็นจะต้อง สางใบกล้วยแล้วก็ตัด หน่อกล้วยออกเหลือไว้แค่ประมาณ ก่อหนึ่งก็จัก2 ถึง 3ต้น ก็น่าจะพอแล้วนะ เพราะว่ามันทึบเกินไป มันต้นมะเงาะบ่ได้รับแสงเขาบ่แตกยอดออกมา บ่เจริญเติบโตว่าซั่นเถาะ โอเค เพราะว่าต้นใดอยู่ข้างนอกมันก็ แตกนอกมาแล้วก็ แตกยอดอ่อนออกมาเรื่อยเขาก็สิงามไปเรื่อยจังซี่นะเพราะว่าเขาได้มีแสงแดด นี่บ่ได้รับแสงก็ยอดบ่เดินบ่แตก แบบนี้ล่ะนี่ ต้นนี้ก็คือกัน เพราะว่า กล้วยต้นกล้วยบังอยู่สี่ทิศเลย ต้นนี้ ยอดก็บ่แตกบ่เดิน ก็เลย เมื่อวานนี้ก็ได้เอาต้นนี้ออกเพื่อว่าให้เขาได้รับแสง ต่อไปก็ สิสางใบกล้วยออกแล้วก็เหลือไว้แค่2ต้น ก็พอเขาให้ผลผลิตแล้วเราก็ต้องเอาต้นกล้วยนี่ออกซะ เพราะว่าต้นเงาะมันสิบ่เจริญเติบโตนี่นะ ต้นที่เขาได้รับแสงแดดมันก็จะเป็นจังซี่นี่ เพราะเขามีแสงเพราะมีแสงแดด แสงแดดส่องถึง เขาก็สิแตกยอดใหม่ออกมาเจริญเติบโตเป็นจังซี่ แต่ว่าคัน อยู่ในดงกล้วยกล้วยมันบังหลาย บ่มีแสงแดดบ่ได้รับแสงแดด เขาก็สิบ่แตกยอดใหม่แล้วก็สิบ่เจริญเติบโตจังซี่นะ ก็เลยจำเป็นจะต้องเอา สางใบกล้วยออกซะก่อน ขั้นตอนต่อไปก็น่าจะเอาต้นกล้วยออกให้ห่างต้นเงาะไว้ เป็นแถวไปพุ่น คือเอาต้นกล้วยออกให้ได้บางที่สุดไปเหลือไว้กอหนึ่งก็ประมาณสองต้นก็พอแล้ว เพราะว่าก็ค่อยๆต้นใดสองไว้สองต้น เขาให้ผลผลิตแล้วก็น่าจะเอาต้นกล้วยออก ต้นใดที่ว่ามันอยู่ชิดต้นเงาะเกินไป เอาออกซะสินะ ต้นนี้ก็แตกยอดดีอยู่เพราะว่าเขาได้รับแสง เพราะว่าต้นกล้วยมันห่างต้นเทิงพุ่นคือกันพุ่น เขาก็แตกยอดออกมาดี เพราะว่ามันบ่มีต้นกล้วยบัง แต่ว่าต้นทางในป่ากล้วยนี่บ่ได้รับแสงก็บ่แตกยอดบ่เจริญเติบโตจั่งซี้บ่เจริญเติบโตบ่แตกยอดเลยต้องเอาต้นกล้วยออกให้เขาได้รับแสงในจักหน่อย เพื่อยามแดดยามหยังก็ให้แดดส่องถึงว่าซั่นเถาะจะให้บังเกินไป ก็ต้องตัดสางต้นกล้วยออกเรื่อยๆล่ะ เพราะว่าต้นกล้วยบังหลายก็ต้นเงาะบ่ได้รับแสงก็บ่เอาไปเอามาโดนๆไปก็สิบ่เจริญเติบโตก็สิตายซะจ้อยจังซี่นะก็เลยจำเป็นจะต้องเอาต้นกล้วยออกจงไว้ห่างๆเพราะให้ต้นมะเงาะได้รับแสงแดดแล้วก็ตัดสางต้นกล้วยออกต้นไหนที่เป็นเครืออยู่ให้ผลผลิตอยู่ก็จงไว้เก็บผลผลิตซะก่อนต่อไปก็มันติดต้นมะเงาะหลายก็จำเป็นจะต้องเอาออกคืออย่างต้นนี้มันบ่แตกไอ้ยอดอ่อนออกมาเพราะว่าต้นกล้วยเขาบังมิดเลยจำเป็นจะต้องตัดสางแล้วก็ต่อไปเมื่อเก็บผลผลิตต้นกล้วยทั้งสี่ด้านนี้แล้วก็จำเป็นจะต้องเอาต้นกล้วยนี่ออกเพื่อให้มะเงาะเจริญเติบโตต่อไปก็สั่นมะเงาะสิบ่ใหญ่ต้นนี้คือกัน อยู่ในดงกล้วยแล้วพอบ่ได้รับแสงแดดต้นกล้วยบังเบิดแล้วก็ บ่แตกยอดบ่แตกใบ ต้นพุ่นคือกัน ขนาดนี้ห่างๆ มีสามต้นก็ต้นใดอยู่ใกล้ก็ จำเป็นจะต้องเอาออก ที่เป็นหน่วยอยู่ก็รอเก็บหน่วยเก็บผลผลิตซะก่อน ก็ค่อย เอาต้นกล้วยที่อยู่ ใกล้ๆนี่ออก เหลือต้นเงาะไว้ ทางนี้ก็ตัดสางไปเบิดแล้ว ต่อไปก็ จะได้ ถางหญ้าออกจากต้นมะเงาะแล้วก็ หาฝุ่นหาปุ๋ยมาใส่ซะแล้วล่ะ เพื่อให้เงาะเขา เจริญเติบโตให้แตกยอดอ่อนออกมา ถ้าซั่นแล้วโอ้กล้วยดงอยู่ในดงกล้วยบังมิดแล้ว บ่ใหญ่เลยต้นมะเงาะ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ ไปแล้วครับ